เปิดให้บริการเรียบร้อยแล้วนะครับกับรถมินิบัสเคลื่อนที่ไฟฟ้าอัตโนมัติไร้คนขับคันแรกของไทย แต่รถคันนี้เป็นรถต้นแบบนะครับเลยยังมีคนขับควบคุมที่พวงมาลัยรถอยู่ แต่แทบไม่ต้องจับพวงมาลัยเลย เปิดให้ทดลองนั่งที่เส้นทางบึงพระรามนะครับหรือว่าอุทยานประวัติศาสตร์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยรถมินิบัสคันนี้นะครับจะเป็นรถโดยสารปรับอากาศที่สามารถจุผู้โดยสารได้ถึง ยี่สิบ ที่นั่งเลย มีกล้องวงจรปิดภายในรถครับเพื่อบันทึกเหตุการณ์ขณะที่ใช้รถตามเส้นทางต่างๆ เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารเหนือไปอีกระดับกับการนั่งชมวิววัดแบบเย็นๆและมาพร้อมที่วางแก้วแบบสะดวกสบาย เรื่องท่านั่งไม่ต้องเป็นห่วงตุ๊ดสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ยังนั่งได้เลย บวกอีกหนึ่งความประทับใจกับที่เสียบชาร์จแบตใต้ที่นั่ง ถือว่าเขาใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ โดยเราสามารถเรียกรับบริการผ่านแอปพลิเคชัน ห้าจี Auto Bus ได้ที่ป้ายจอดรถโดยสารไร้คนขับได้ฟรี โดยป้ายจอดรถนะครับหรือจุด BUS STOP จะมีทั้งหมด สี่ จุด จุดแรกจะเป็นศูนย์จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์พื้นเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จุดที่ สอง จะตั้งอยู่บริเวณหน้าวัดมหาธาตุ ส่วนจุดที่สามนะครับจะตั้งอยู่ที่หน้าวัดธรรมมิการาช และป้ายจุดที่สี่นะครับจะตั้งอยู่หน้าวัดพระรามนั่นเอง โดยเราสามารถเช็คสถานะรถได้ง่ายๆครับเพียงเข้าแอปพลิเคชัน ห้าจี
ห้า
Auto Bus ก็สามารถเช็คได้เลยบัสเปิดให้บริการวันศุกร์ถึงวันอังคารครับ
รถ
เปิดให้บริการตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็น และจะเปิดให้บริการนั่งฟรีอย่างนี้นะครับไปจนถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้